ว่าไปพี่น้อง โคตรโหด โคตรโหด นอนเลือด นอนเลือด ปาโธ่ พร้อมทีมเลย ตอนคั่วบ่ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ย่านเห็นผู้บ่หล่อปานใดน่ะ นี่ เสื้อแขนยาวนี่ กำลังกินอยู่นั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ แน่มันเป็นไง อุ้ย ได้การแล้วเจ้านะ อุ้ย กิน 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 แซ่บๆ ตัวนี้ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ด เอามันทั่วเด้อ เอาไปพุ้นติ ปลาโคตรโหดพี่น้อง โคตรโหดพวกนี้ เอาดำ เอาอีหยังมา มีแต่เลือด
ตัดเลยพี่น้องเอ้ย
ทางนี้นั่นอยากไปทางนาเตย
แซ่บคักเลย ฮะ
อยากไปทางนาเตย
ทางนาเตยไปหยังไง ไปหาคนบ่
เข้ม
อ้าว ก็แล้วแต่แล้วสิเบิ่งเอา เอาบ่ได้ใส่เกลือเลยจ้ะ เข้มก็เอามาตี เอามาใส่ได้แล้วจังนัว ผงชูรส แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ลงมือแล้ว อ่ะ
เอาเกลือใส่เลือด
โอ้ย
งานแงน
พี่ ทีมงานนี่